สวัสดีค่ะ หลายคนนะคะก็ยังสงสัยกันอยู่นะคะว่าพิธีกร นายพิธี แล้วก็ทีมรันคิวเนี่ยแตกต่างกันยังไงแล้วเขาทำหน้าที่อะไรในงานแต่งกันบ้างนะคะ คลิปนี้เบลก็จะมาสรุปสั้นๆให้ทุกคนเข้าใจกันค่ะ สำหรับคำว่านายพิธีงานแต่งก่อนเลยนะคะ ก็จะนิยมนะคะใช้เรียกคนที่ไปเป็นพิธีกรดำเนินพิธีการในช่วงของงานมั่นงานมงคลสมรสให้ไม่ว่าจะเป็นงานแบบไทยหรือว่างานแบบจีนนะคะ หรือสรุปง่ายๆค่ะก็คือคนที่เป็นพิธีกรได้แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของพิธีการได้ด้วยที่จะคอยให้คำแนะนำคุณได้แล้วก็สามารถดำเนินพิธีการต่างๆ ให้ราบรื่นแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆ ให้คุณได้นั่นเองนะคะ ซึ่งการเลือกนายพิธีเนี่ยเบลก็แนะนำว่าให้เลือกสไตล์ที่ตรงกับความเป็นตัวเองนะคะ บางคนชอบความเป็นทางการจริงจังมากๆ หรือว่าบางคนชอบความสบายๆนะคะ เหมือนเพื่อนไปทำให้ แต่ว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยเขามีความรู้ในเรื่องของพิธีการด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคู่บ่าวสาวส่วนใหญ่ของเบลนั่นเองนะคะ ที่ก็จะชอบสไตล์การให้บริการในรูปแบบนี้นะคะ นอกจากรู้ในเรื่องของพิธีการแล้วนะคะ อีกคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญของนายพิธีเลยก็คือคนที่สามารถควบคุมเวลาได้จัดสรรเวลาให้คุณได้นั่นเอง ไม่ว่าคุณจะอยากเปลี่ยนชุดในงานเช้าในช่วงพิธีไหนบ้าง หรือว่าบางคนค่ะมีงานเลี้ยงกลางวันต่อนะคะ นายพิธีก็จะต้องช่วยควบคุมเวลาต่างๆ เหล่านี้นะคะ เพื่อให้พิธีการต่างๆของคุณเนี่ยราบรื่นเรียบร้อยแล้วก็ครบถ้วนนอกจากนั้นเนี่ยคุณยังมีเวลาที่จะไปเตรียมตัวสำหรับในช่วงงานต่อๆไปด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็คือพิธีกรงานแต่งส่วนใหญ่ก็ตรงตัวเลยค่ะ เขาก็จะนิยมใช้เรียกคนที่ไปเป็นพิธีกรดำเนินรายการในช่วงของงานเลี้ยงฉลองนะคะ บรรยากาศก็จะสบายๆขึ้นมานิดนึงค่ะ บางคนบอกว่าให้เพื่อนเป็นก็ได้พิธีกรเนี่ยอะไรแบบนี้นะคะ แต่บางคนก็บอกว่างานแต่งทั้งทีขอใช้มืออาชีพดีกว่า เดี๋ยวกลัวว่าเพื่อนจะไปตื่นเต้นไปสั่นบนเวทีนะคะ หรือว่ากลัวว่าเพื่อนจะไปพูดอะไรที่มันไม่เหมาะสมบนเวทีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ไปเผลอแซวกันแรงๆเกินไปนะคะ หรืออยากให้เพื่อนเนี่ยสบายๆในงานของเราเลยไหนๆก็มาร่วมงานแล้วนะคะ ร่วมงานอย่างสบายใจไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะต้องขึ้นเวทีตอนไหนจะต้องพูดอะไรบ้าง แทบจะไม่ได้มีเวลาไปถ่ายรูปไปเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นเลยค่ะ คนที่รับหน้าที่พิธีกรเนี่ยนะคะ อีกคนนึงนะคะที่ถูกถามถึงมากที่สุดเลยก็คือทีมรันคิวนั่นเองว่าเขาเป็นใครนะคะ ทีมรันคิวค่ะชื่อบอกอยู่แล้วเขาจะไปเป็นทีมทีมนะคะ ในทีมนึงเนี่ยเขาก็จะแบ่งหน้าที่กันว่าใครทำอะไรบ้าง อย่างทีมรันคิวของ Best Friend ของเรานะคะ ก็จะแบ่งหน้าที่เป็นคนที่ดูแลคู่บ่าวสาวนะคะ ดูแลภาพลักษณ์ให้เรียบร้อยตลอดเวลาคอยจัดกระโปรงคอยอำนวยความสะดวกต่างๆ หาน้ำหาเครื่องดื่มอะไรต่างๆ คอยเสิร์ฟให้เพื่อไม่ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเหนื่อยจนเกินไปในการรับแขกนะคะ ส่วนคนต่อมานะคะก็คือคนที่จะประสานงานกับผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนๆเจ้าบ่าวเพื่อนๆเจ้าสาวคือคนวงในที่อยู่ใกล้ชิดกับคู่บ่าวสาวนั่นเองและอีกคนนึงนะคะ ก็จะเป็นคนที่คอยประสานงานกับคนวงนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น vendor ต่างๆที่คุณจัดหาเข้ามานะคะ ตากล้องเรื่องของแสงสีเสียงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในพิธีนั่นเองนะคะ ทีมรันคิวเนี่ยเขาก็จะช่วยทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้งานของคุณเนี่ยมันออกมาราบรื่นมากที่สุดนั่นเอง โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งกังวลเลยว่า ตรงนั้นจะขาดตรงนี้จะเกินอันนั้นจะลืมไหมอันนี้จะลืมไหมนะคะแน่นอนค่ะบางงานบอกว่าไม่มีทีมรันคิวให้เพื่อนมาช่วยก็ได้ ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเพื่อนของคุณเนี่ยยินดีแล้วก็เต็มใจที่จะมาช่วยแต่ต้องบอกว่าหน้าที่นี้เนี่ยเป็นหน้าที่ที่เหนื่อยมากๆนะคะ ถ้างานไหนเนี่ยโอ้โหหาชุดให้เพื่อนเจ้าสาวสวยๆนะคะกระโปรงยาวๆวิ่งมารันคิวเบลเห็นเหนื่อยกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็แทบจะไม่มีเวลาไปพักไปสังสรรค์เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณมีงบประมาณสำหรับตรงนี้เพียงพอเนี่ยเบลก็แนะนำมากๆเลยนะคะให้ใช้ทีมรันคิวมืออาชีพจะดีกว่าค่ะ ในเรื่องของการเลือกผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นนายพิธีพิธีกรหรือว่าทีมรันคิวนะคะสำหรับงานแต่งงานเนี่ยก็จะมีลำดับพิธีมีรายละเอียดที่ไม่ได้เหมือนกับงานอีเวนต์ต่างๆทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีอาชีพที่เป็นนายพิธีงานแต่งพิธีกรงานแต่งทีมรันคิวงานแต่งนะคะ แม้ว่าบางคนนะคะจะบอกว่าจัดงานเป็นประจำอยู่แล้วที่บริษัทจัดงานประจำเป็นพิธีกรประจำจัดงานประชุมแบบนี้ประจำแบบนั้นประจำนะคะ แต่ว่าถ้ามาทำงานแต่งจริงๆแล้วเนี่ยก็จะต้องเตรียมตัวกันดีๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า detail ต่างๆเนี่ยมีเยอะมาก ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงจนเกินไปเบลก็แนะนำว่าใช้ทีมงานที่เป็นมืออาชีพดีกว่านะคะ ไม่เฉพาะพิธีกรนะ ตากล้องก็เช่นเดียวกัน ตากล้องนี่เขาถ่ายงาน wedding ถ่ายงานแต่งงานเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าจังหวะไหนควรถ่ายอะไร จังหวะไหนจะต้องมีจังหวะรอหรือว่าถ่ายอะไรยังไงบ้างเพื่อให้เก็บ moment สำคัญที่สุดของคุณในวันงาน เป็นตากล้องสายอื่นๆมาที่ยังไม่ค่อยได้เข้าใจลำดับพิธีการต่างๆในงานแต่งมากเนี่ยก็อาจจะเก็บภาพความประทับใจใน moment ต่างๆได้ไม่ครบถ้วนนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความสบายใจของคุณนั่นแหละนะคะว่าคุณอยากได้งานของคุณออกมาสไตล์ประมาณไหน แล้วก็อยากจะให้มีอะไรในงานแต่งงานของคุณบ้างค่ะ หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะเข้าใจความหมายของพิธีกรนายพิธีแล้วก็ทีมรันคิวได้มากขึ้นนะคะว่าเขาคือใครแล้วก็จะมีส่วนช่วยอะไรในงานแต่งของคุณบ้างนั่นเอง ถ้าคุณยังมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการจัดงานแต่งงานการเตรียมงานแต่งงานก็คอมเมนต์หรือว่า inbox มาพูดคุยกับเบลได้ตลอดเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ